การทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันมี factor หลายอย่างนะครับ นอกจากว่าทำอาหารอร่อยแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของกระบวนการในการควบคุมคุณภาพ หรือการจัดส่งอาหารที่ดีนะครับ ปรัชญาสถาพรวัฒนากุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท DDfoods Corporation เป็นผู้บริหารของร้าน The Eateria ครับ เราเปิดมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2019 ครับ เป็นกลุ่มธุรกิจที่ 3 ของ SVL Group ครับ แต่เดิมเนี่ยธุรกิจของบริษัทจะเป็นเรื่องของกลุ่มโลจิสติกและก็ property นะครับ เราอยากจะทำธุรกิจอาหารของเราเนี่ยให้เป็นธุรกิจ start up ปัจจุบันเนี่ยเรามีแล้ว 2 สาขานะครับ สาขาแรกนี่คือ The Eateria ที่บางรัก สาขาที่2เนี่ย The Eateria Riverside นะครับอยู่ที่พระราม 3 ก็จะมีการเปิดสาขาพุทธมณฑลสาย 3 นะครับเป็นสาขาที่ 3 ครับ คือบริษัทเนี่ยครับมี partner คือเชฟวิลแมนลีอองเชฟชาวสิงคโปร์ที่อยู่เมืองไทยมาแล้ว 10 กว่าปี แล้วก็มีประสบการณ์ด้านการทำอาหาร ร้านอาหารที่เป็นมิชลินนะครับเชฟเนี่ยได้เข้ามาวางรูปแบบของร้านอาหารให้มีมาตรฐาน สามารถทำอาหารที่อร่อย และ control ในเรื่องของ consistency คือความสม่ำเสมอของเรื่องอาหารได้นะครับ ร้าน The Eateria ครับเรามีเมนูทั้งหมด 4 cuisine นะครับ ตัวของ cuisine บะหมี่ X นะครับก็จะเป็นเรื่องของบะหมี่ต้มยำนะครับที่เป็นทีเด็ดของทาง cuisine นี้นะครับ ส่วน cuisine ที่เป็นกะเพรากระเทียมนะครับตอนนี้มีเมนูใหม่นะครับก็จะเป็นข้าวหมูกรอบกะเพรากระเทียมไข่ข้นนะครับเมนูของ cuisine ซาจับโหงก็จะเป็นข้าวไก่ชุ่มเป็นสไตล์แบบฮ่องกงนะครับอันนี้เป็นสูตรของทางเชฟวิลแมนลีออง แล้วก็ cuisine Green Hub นะครับก็จะเป็นเมนูสุขภาพครับซีซ่าอกไก่ครับทางเชฟเนี่ยใส่ใจในเรื่องของที่มาของวัตถุดิบมากนะครับ อย่างเช่นอาหารทะเลเราก็ใช้วัตถุดิบจากชุมชนชาวประมงนะครับ มีทั้งที่อำเภอบางสะพาน แล้วก็อำเภอปราณบุรีจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนเมนูที่เกี่ยวกับเรื่องของผลไม้หรือกระทั่งน้ำผึ้งนะครับที่เป็นส่วนประกอบของอาหารที่ร้านเนี่ยมาจากสวนเกษตรที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ หรือผักบางรายการที่เป็นเมนูสลัดก็จะมาจากโครงการใจฟ้าฟาร์มของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุซึ่งปลูกอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ ร้าน The Eateria ของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการทำครัวกลางนะครับ มีขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบนะครับ การตัดแต่งและการปรุงนะครับ แล้วก็การจัดเก็บวัตถุดิบบางตัวที่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเอาเข้าเครื่อง blast freezer นะครับ เพื่อจะสามารถส่งต่อให้ทางร้านแต่ละสาขานำไปประกอบอาหารต่อให้ลูกค้าครับ เราได้รับมาตรฐานรับรองนะครับของทาง GMP อย.นะครับ ซึ่งเราใส่ใจในเรื่องของ Food Safety แล้วก็คุณภาพของอาหารที่จะนำเสนอให้ลูกค้าครับ ในการที่เราผลิตอาหารนะครับจากครัวกลางเนี่ยทำให้เราสามารถผลิตอาหารได้จำนวนเยอะๆนะครับต้นทุนได้ค่อนข้างต่ำนอกจากร้านอาหารที่เป็น cuisine ต่างๆ แล้วนะครับ ก็ยังมีสินค้าที่เราแตกลายออกมาอีกนะครับ อย่างเช่นตัว DD Gourmet Meat นะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็นท็อปปิ้งของเมนู cuisine ต่างๆ ของที่ร้านนะครับ เช่นพวกหมูแดงฮ่องกง ไก่ซีอิ๊วฮ่องกง เนื้อตุ๋นในเครื่องยาจีน ตัวหมูสามชั้นที่เป็นเคาหยก ในรูปแบบของสินค้าปรุงสุกแช่แข็งนะครับ นอกจากนี้แล้วเรามีเรื่องของตัวดีดีกูเม่ซอสก็จะเป็นซอสต้มยำนะซอสเขียวหวาน ซอสพริกเซี่ยงไฮ้มีซอสกะเพราด้วยนะครับ เรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น DD Seafood จากแหล่งชาวประมงท้องถิ่นนะครับ เช่นอำเภอบางสะพานอำเภอปราณบุรีจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาจำหน่าย เป็นการช่วยชุมชนชาวประมงต่างๆนะครับ หาตลาดในการเพิ่มยอดขายให้กับทางเขาด้วยครับ จุดเด่นตอนนี้ก็คือเป็นอาหารที่ส่งตรงมาจากชาวประมง ซึ่งเพิ่งจับปูมาใหม่ ๆ เลย คือหน้านี้เป็นหน้าที่ปูม้าเนี่ยอร่อยที่สุดเลยครับ ช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าอร่อยที่สุดแล้ว และการที่นึ่งมาตั้งแต่ต้นทางเนี่ยแล้วก็จัดส่งมาด้วยรถห้องเย็นนะครับ มันก็จะทำให้ปูเนี่ยสามารถเก็บทานได้นานถึง 1 สัปดาห์ แล้วรสชาติมันก็จะแน่นเนื้อมันก็จะไม่หดปลาอินทรีก็เป็นปลาอินทรีเบ็ด อันนี้ก็เป็นปลาหมึกของ อำเภอปราณบุรี ซึ่งใน1แพ็คเนี่ยมีประมาณ 7-8 ตัวนะครับ มีไข่ทุกตัวเลย ทางกลุ่มประมงเขาจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ซีล อันนี้เขาเก็บได้ถึง 6 เดือน ออกมาทานก็เหมือนปลาหมึกที่ขึ้นจากทะเลใหม่ ๆ เลย อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ สูตรของที่ทางร้าน The Eateria ครับ ลูกค้าจะได้เป็นน้ำจิ้มที่เด็ด แล้วก็จะมีวาซาบิไปให้ด้วยครับ คราวนี้วิธีการจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีนวัตกรรมในเรื่องการขนส่ง เราก็จะมีรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ติดกล่องตู้เย็น control ในเรื่องของอุณหภูมิตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางให้ลูกค้านะครับแล้วก็เปิดรับ pre-order สัปดาห์หนึ่ง2ครั้งครับ จริงๆ การทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันมีพวก factor หลายอย่างนะครับ นอกจากว่าทำอาหารอร่อยแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของกระบวนการในการควบคุมคุณภาพ หรือการจัดส่งอาหารที่ดีนะครับ ด้วยเรามีความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจโลจิสติกอย่างดีนะครับ แล้วก็เราก็มีconnection จากชุมชนชาวประมงต่างๆนะครับ เราอยากทำในเรื่องของ service ที่มีคุณภาพ ในเรื่องของ Food Safety ให้กับทางลูกค้าได้บริโภคอาหารที่ดี มีรสชาติอร่อย และมีคุณภาพที่ดีครับ